สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนพุทราครับ มื้อนี้บ่าวธงสิพามาเบิ่งต้นพุทราสามรสแสงทองครับ อันนี้ตัดทำสาวช่วงเดือนมกรานะครับพี่น้องเด้อ ตัดทำสาวช่วงเดือนมกราก็ได้เริ่มติดลูกแล้วครับ เริ่มติดลูกแล้ว กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าช่วงหน่วยส่ำนี้เฮาสิระวังเรื่องใด เฮาสิป้องกันแนวใดครับพี่น้อง อันดับแรกเลยก็คือเรื่องแมลงวันทองครับ แมลงวันทอง พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับนี่ เนี่ย รอยจิ้มๆ นี่ครับพี่น้องนี่ รอยจิ้มๆ นี่คือแมลงวันทองเขาได้ทำการจิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้องนี่ แล้วทางในสิไปเกิดเป็นตัวหนอนครับ เกิดเป็นตัวหนอนครับนี่ นี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าหน่วยใดที่มันออกใหญ่ๆ กว่าหมู่ครับนี่ เนี่ย หลุดแล้วครับพี่น้องนี่ อันนั้นคือหนอนเนี่ยเข้าไปเลยครับพี่น้องนี่ เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับ คันมันได้จิ้มแล้วนี่ หน่วยเฮาสิบ่งามเลยครับ สิเป็นตุ่มปุ่มตำปำครับนี่ เป็นตุ่มปุ่มตำปำ เดี๋ยวบ่าวธงสิทำการกัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สิกัด สิผ่าให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าทางในเป็นจั่งใดครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย นี่คือเขาได้ ที่เขาจี้เมื่อกี้อะ เขาได้เข้าไปเป็นหนอนนะครับพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นตัวหนอนไหมครับนี่ เนี่ยจับอยู่มือผมนี่ครับนี่ นี่แหละครับหนอนสีขาวๆ คือหนอนแมลงวันทองนะครับพี่น้อง เป็นจั่งซี่แม่นพี่น้องสิมีดกปานใด มีเป็นร้อยๆ ต้นก็บ่ได้ขายครับพี่น้อง เป็นร้อยๆ ต้นก็บ่ได้ขาย ผู้ใดอยากฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้ขาย จั่งใดสิเอาอยู่ ให้โทรมาหาบ่าวธงนะครับพี่น้องเด้อ เบอร์โทรก็ 098-834-3986 ครับ 098-834-3986 นะครับ เนี่ย แม่นพี่น้องสิฉีดฮอร์โมนดกดีปานใดก็ซ่างบ่ได้ขายครับ บ่ได้ขาย บ่าวธงรับประกันเลยครับ ไม่ได้ขาย ต้องคุมแมลงวันทองแค่นั้นครับพี่น้อง เนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ตัวอย่างครับนี่ นี่แหละหนอนแมลงวันทองครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้องนี่ เนี่ย เบิ่งอีกสองหน่วยครับเนี่ย อันนี้เขาได้เจาะทำลายเลยครับเนี่ย นี่เจาะทำลายไปแล้วนี่ นี่แหละครับ นี่คืออาการแมลงวันทองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะกัดให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ นี่แหละครับ บ่ต้องรอว่าให้หน่วยสุกหน่วยนี่นะครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับ อันนี้เจาะทำลายไปแล้ว กะผู้ใดอยากได้กะโทรมาครับ เบอร์โทร 098-834-3986 ครับ ยาแมลงวันทองครับ สูตรพิเศษครับ สวนบ่าวธงครับ ใช้มา 6 ปีแล้วครับ ได้เก็บผลผลิตขายทุกปี นี่นะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นดกๆจังซี่เนี่ย คันเฮาบ่ฉีดบ่พ่นนี่เอาบ่อยู่เลยนะครับพี่น้องเอาบ่อยู่เลย แม่นสิหลายปานใดก็เอาบ่อยู่ครับ ผู้ใดใส่สูตรนำบ่าวธงนี่ได้ขายทุกปีทุกคนครับพี่น้อง ได้ขายทุกปีทุกคนครับ บ่ใส่นี่รับรองว่าบ่ได้ขายครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ เนี่ย หนอนเขาเจาะไปทางในเลยครับพี่น้อง เนี่ย เจาะไปเบิดแล้วนี่ แม่นเฮาเก็บไปขายก็บ่ได้ขายครับบ่มีคนซื้อครับเป็นลักษณะนี้ครับ บางคนเพิ่นอาจจะว่า หน่วยเขียวๆอยู่มันบ่ทันออกอาการดอกไปเบิ่งตอนสุกมันบ่แม่นครับพี่น้องมันบ่แม่นครับมันได้เจาะเข้าไปแล้วครับพี่น้อง เจาะเข้าไปแล้วทั่วเฮาสิฮู้นี่ก็คือถิ่มเบิดสวนแล้วครับพี่น้อง ถิ่มเบิดสวนแล้ว เนี่ยมันเจาะตั้งแต่หน่วยส่ำนิ้วก้อยเลยครับเนี่ย เจาะไปตั้งแต่ส่ำนิ้วก้อยไปเลยเนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่แหละครับนี่เนี่ย บ่าวธงพาเบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง พาเบิ่งเลยครับ เอาคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องคลิปสั้นๆ5 นาทีครับ นำสาระความรู้ดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับ สำหรับชาวพุทราสามรสครับมือใหม่และมือเก่าครับ ก็คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ